เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับ Minecraft Cobblemon อีกแล้วนะฮะซึ่งใน อี พี นี้เราจะทำการพัฒนาร่างให้กับ Strike ของเราสักทีนะฮะตอนนี้ก็รู้แล้วว่าถ้าใช้ Link Cable อย่างเดียวมันจะไม่สามารถที่จะพัฒนาร่างได้นะมันจะต้องมีไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือ Metal Coat นะฮะก็ต้องนำไอเทมชิ้นนี้นะฮะมาให้กับ Strike ถือไว้นะฮะแล้วก็ใช้ Link Cable ถึงจะทำให้พัฒนาร่างได้นั่นเองฮ่าฮ่าเตรียมตัวไปหาของกันดีกว่านะฮะ Metal Coat ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมนี่เราต้องไปหา Honeycomb Clay Ball แล้วก็ใช้เหล็กหกชิ้น โอเค ซึ่งที่บ้านเรานั้นมีรังผึ้งด้วยนะ นี่เห็นไหม มีตั้งอันนึงไง เราก็ต้องใช้นี่ เป็นแคมป์ไฟแบบนี้ไปวางข้างใต้ มันจะทำให้น้ำผึ้งเนี่ยมันไหลออกมานะ เก็บสไตล์ก่อนแล้วกัน โอเค เราสามารถเก็บได้ไหมไม่ได้ เราต้องคราฟใหม่นะ เออ เออ ไปโชว์โง่ซะแล้วตอนนี้ แคมป์ไฟ ใช้กิ่งไม้สาม แล้วก็เป็นท่อนไม้ เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันก่อน เฮ้ย เฮ้ย เริ่มคลิปมาเจอไชนี่ ขอจับก่อนละกัน โอ้โห นี่ไง จับเลยไชนี่ ไอ้นกสองหัว เฮ้ยเริ่มคลิปปุ๊บเจอปั๊บแบบนี้เลยเหรอ เออ เดี๋ยวเราทำการตัดไม้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ทำเป็นสติ๊ก แล้วก็ไปที่โต๊ะคราฟของเราปึ๊บ วางแบบนี้ ฐานตรงกลางแล้วก็ไม้ ก็จะได้แคมป์ไฟมาแบบนี้นะ แล้วก็การที่เราจะเอา honeycomb มาได้เนี่ย เราต้องมีกรรไกรด้วยนะ นี่ถือไปด้วย อ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีผึ้งหรือเปล่านะ กลัวโดนผึ้งต่อยจังเลยอ่ะนี่ไง มีผึ้งด้วย เฮ้ย เราจะโดนตีไหมเนี่ย ไม่น่าโดนหรอกมั้ง เพราะว่าเราเล่นเป็น peaceful นะ นี่นะ เฮ้ย มันออกมา เราก็วางไว้แบบนี้ นี่ แล้วเราก็กดคลิกขวา ปึ๊บ นี่เราก็ได้ honeycomb มาแล้วหนึ่งชิ้น พอเราได้ honeycomb มาแล้ว เราก็ไปหา clay กันต่อนะฮะ clay นี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นี่ไง ได้มาสี่เลยอะเอาไปเผื่อ <laughs> ก็กลับไปที่บ้าน ที่บ้านเรามีเหล็ก มีแร่เตรียมไว้เยอะแยะมากมาย แร่ เราเอามาแค่นี้พอ ก็เหล็กวางไงนะ อย่างนี้ ปึ๊บ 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 นี่เราได้มาแล้ว เมทัลโค้ด แล้วเราก็จะ นะ รักษาก่อน <laughs> เฮ้ย โมโคโค่เฮ้ย จับเลย นี่คือร่างสองของเมลีฟ แล้วก็ร่างสามนี่ก็จะเป็นตัวเหลืองๆนะ งงกันร่างแรกเป็นตัวสีน้ำเงินร่างสองเป็นสีชมพู พอร่างสามเป็นสีเหลืองเออเฮ้ยผมลืมเอา link cable มาเดี๋ยวกลับไปเอาก่อน เดี๋ยวนะ กำลังจะอัพเป็นร่างสองนะแล้วร่างสองโผล่ไหนไปไหนแล้ว เฮ้ยหายไปแล้วเมื่อกี้ทุกคนยังเห็นเหมือนกันใช่ไหมมันหายไปต่อหน้าต่อตาใจนี่ เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามีอยู่แล้วนะร่างหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลายเป็นร่างสองขอกลับไปเอา link cable ก่อนตอนนี้ ลืมไง นี่ link cable อยู่นี่โอเค เฮ้ยแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้วอ่ะตรงนี้เลย ไป กด shift คลิกขวาแล้วก็ตรงที่รูปมือแบบนี้นะคือให้ของแล้วก็พอมันถือ metal code แล้วก็กดคลิกขวานะเอา link cable มากดคลิกขวา เรียบร้อยเท่านี้ก็จะกลายเป็นฮัสซัมแล้ว โอ้โหมาแล้วฮัสซัมโอ้โหแล้วมาพัฒนาร่างอะไรตอนกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นโอ้โหถือว่าอยู่กับเรามานานนะสไตล์เยี่ยมยอดมากในที่สุดเขาก็ได้เป็นฮัสซัมสมใจอยากแล้วนะสไตล์ของเราโอ้โหเฮ้ยมันเท่นะเนี่ยตัวเนี้ยเออมี skill อะไรใหม่ไหมขอดูหน่อยนะอืมมี Wing Attack ด้วยเอ้ย Wing Attack ก็น่าสนใจ Iron Head skill ท่าเหล็กอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ต้องอัพหรอกแค่นี้ก็เท่อยู่แล้วกลับมาต่อมาเจ้านกสองหัวกับโมโคโค่
อ่า
ออกมาเราจะอัพ โอ้โหมาเนี่ยเห็นไหมร่างสามเป็นสีเหลือง เออเออผมบอกแล้วตอนนี้ผมชอบแต่ยังไม่ได้เล่นโปเก เอ็ม เอ็ม โอ ต่อเลยนะเออไม่มีเวลานะโอเคแล้วก็พัฒนาร่างเป็นโดดิโอ โอ้โหนี่ไงอ้าวเรื่องแต่หางเป็นสีชมพูนะงงนะโอ้โห สามหน่อสามหนุ่มสามมุมเอ้ยไม่ไม่ใช่หนุ่มเป็นตัวเมียสองตัวตัวนี้โอเคฮะก็เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการพัฒนาร่างให้กับสไตล์ให้กลายเป็นฮัสซัมนะฮะโอ้โหผมก็ไปงมอยู่นานนะว่าทำไมมันใช้ link cable แล้วไม่ยอมพัฒนาร่างแบบว่าเห็นคลิปชาวต่างชาติเขาใช้แค่ link cable เขาก็พัฒนาร่างได้แล้วแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นในเกมนี้ก็เราแค่ trade นะมันก็กลายเป็นฮัสซัมแล้วอ่ะแต่นี้คือต้องถือ metal code ก็ไม่แน่ใจว่าในโปเกมอนภาคใหม่เป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะฮะก็ถ้าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะพัฒนาร่างให้กับสไตล์กลายเป็นฮัสซัมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปคลิปนี้อาจจะสั้นๆไปนิดนึงนะเพราะว่าเป็นคลิปที่เราควรที่จะทำตั้งนานแล้วนะในการพัฒนาร่างให้กับสไตล์ของเรานะฮะซึ่งวันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะฮะก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ